สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อเรียกว่าเป็นกระแสแรงมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือเรื่องศักยภาพทางเศรษฐกิจของ Generative AI
ค่ะกำลังมาแรงจริง ๆ ค่ะ
ที่ดูเหมือนจะมีพลังเปลี่ยนแปลงโลกเยอะมาก เราจะอ้างอิงข้อมูลจากรายงานของ McKinsey and Company นะครับ ฉบับเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ชื่อว่า The Economic Potential of Generative A I: The Next Productivity Frontier
อืม ชื่อน่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาลองสกัดแก่นสำคัญสำคัญกันดู ว่าเอ๊ะ เทคโนโลยีนี้มันสร้างมูลค่าได้แค่ไหนกันแน่ กระทบส่วนไหนบ้าง แล้วอนาคตการทำงานเราจะเปลี่ยนไปเยอะไหม มาลองแกะกล่องเรื่องนี้กันครับ เปิดมาด้วยตัวเลขก่อนเลยนะครับ McKinsey เขาประเมินว่าเฉพาะตัว Generative AI อย่างเดียวเนี่ย อาจจะเพิ่มมูลค่าให้เศรษฐกิจโลกได้ถึง สองจุดหก ถึง สี่จุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยนะครับ
โห เยอะมากนะคะเนี่ย
เยอะมากครับ คือถ้าเห็นภาพก็พอๆกับ จี ดี พี ทั้งปีของสหราชอาณาจักรเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย
โอ้โห
และเขายังบอกอีกว่า ถ้ามันถูกเอาไปฝังรวมอยู่ในซอฟต์แวร์อื่น ๆ ที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย มูลค่าตรงนี้อาจจะเพิ่มขึ้นได้อีกเท่าตัวเลยนะครับ
อืม น่าคิดมากค่ะ แล้วเขาบอกไหมคะว่า มูลค่ามหาศาลขนาดนี้ มันมาจากตรงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
มีครับ มีครับ เชิญเลยครับ
คือที่น่าสนใจนะคะ มูลค่าส่วนใหญ่หรือประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ มาจาก สี่ ส่วนงานหลักๆ ค่ะ ก็คือการบริการลูกค้าหรือ CustomerOperations
อืม ครับ
การตลาดและการขาย marketingandsales นะคะ แล้วก็เอ่อวิศวกรรมซอฟต์แวร์ SoftwareEngineering และสุดท้ายคือการวิจัยและพัฒนาหรือ RnD
อ๋อ สี่ตัวหลักนี้
ใช่ค่ะ เหตุผลหลักๆ ก็เพราะว่า GenAI เนี่ยมันเก่งมากในการเข้ามาช่วยเหมือนกับขยายขีดความสามารถในงานเหล่านี้ได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ เช่นแบบว่าช่วยสร้างคอนเทนต์การตลาดที่มันตรงใจลูกค้าแต่ละคนได้ในสเกลที่ใหญ่ขึ้น หรือว่าช่วยโปรแกรมเมอร์ร่างโค้ดเบื้องต้นอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งเดิมทีงานพวกนี้ต้องใช้เวลาใช้คนเยอะกว่านี้มาก
เข้าใจเลยครับ แล้วถ้าเรามองเป็นรายอุตสาหกรรมล่ะครับ มีกลุ่มไหนที่ McKinsey เขามองว่าจะได้รับผลกระทบ หรือได้ประโยชน์เยอะเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ มีหลายกลุ่มเลยค่ะ
ครับ
ถ้าดูในแง่สัดส่วนต่อรายได้นะคะ กลุ่มที่คาดว่าจะได้ประโยชน์สูงมากๆ ก็คือกลุ่มธนาคารค่ะ อาจจะเพิ่มมูลค่าได้ถึง สองร้อยถึงสามร้อยสี่สิบ พันล้านดอลลาร์ต่อปีเลย
โห ไม่น้อยเลยนะครับสำหรับธนาคาร
ใช่ค่ะ แล้วก็มีกลุ่มไฮเทค กลุ่มชีววิทยาศาสตร์หรือ Life Sciences พวกนี้ก็ได้ประโยชน์เยอะเหมือนกัน แต่ถ้ามองเป็นตัวเลขมูลค่าแบบเต็ม ๆ เลยนะคะ กลุ่มค้าปลีกแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภค หรือที่เราเรียก ซี พี จี เนี่ยนะคะ อันนี้ศักยภาพสูงสุดเลย อาจจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้ถึง สี่ร้อยถึงหกร้อยหกสิบ พันล้านดอลลาร์ต่อปี
โอ้โห กลุ่ม retail กับ ซี พี จี นี่เยอะสุดเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ตัวเลขน่าสนใจมาก
ทีนี้พอเห็นภาพรวมเศรษฐกิจแล้ว ลองมาดูเรื่องใกล้ตัวเรามากขึ้น คือเรื่องการทำงานบ้างครับ รายงานพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ เรื่องนี้ก็กระทบเยอะค่ะ คือ Generative AI เนี่ยกำลังเข้ามาเร่งให้งานหลาย ๆ อย่างมันเป็นอัตโนมัติได้เร็วขึ้นไปอีก
เร็วขึ้นยังไงครับ
คือจากเดิมที่เคยประเมินกันว่าเทคโนโลยีโดยรวม ๆ ทั้งหมดเนี่ยอาจจะเข้ามาทดแทนกิจกรรมที่ใช้เวลาทำงานของพนักงานไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
ครับครับ เคยได้ยินตัวเลขนี้
แต่พอมี Gen AI เข้ามาเนี่ยค่ะ ตัวเลขนี้มันขยับขึ้นไปเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
โห กระโดดไปเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ปัจจัยสำคัญก็คือความสามารถด้านภาษาธรรมชาติหรือ natural language processing ของมันที่เก่งขึ้นมาก
คือมันเข้าใจแล้วก็สร้างภาษาได้เหมือนคนมากขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
ๆ อ๋อ เข้าใจละ ซึ่งพอเป็นแบบนี้มันก็เลยส่งผลกระทบกับงานกลุ่มที่เรียกว่างานความรู้หรือ KnowledgeWork มากขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ งานพวกนี้ก็เช่น งานวิเคราะห์ การตัดสินใจที่ซับซ้อน หรือว่าพวกงานสร้างสรรค์ต่างๆ ค่ะ
พอพูดว่ากระทบงานความรู้มากขึ้น แปลว่ากรอบเวลาของการเปลี่ยนแปลงมันก็เอ่อหดสั้นเข้ามาด้วยอย่างนั้นหรือเปล่าครับ เหมือนที่รายงานบอกว่าจุดกึ่งกลางที่กิจกรรมการทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะถูกทำให้เป็นอัตโนมัติเนี่ย มันขยับเข้ามาเร็วขึ้นเป็น สิบ ปีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เร็วขึ้นเป็นทศวรรษเลยค่ะ จากเดิมที่คาดการณ์กันไว้ตอนนี้จุดกึ่งกลางน่าจะมาอยู่ที่ประมาณปี สองพันสี่สิบห้า แล้วค่ะ
โอ้โห เร็วมากนะครับเนี่ย
ตัวเลขอาจจะสูงได้ถึง ศูนย์จุดห้า ถึง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยทีเดียว
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับสำหรับการเพิ่ม productivity
เยอะค่ะ แต่ว่าตรงนี้มีดอกจันตัวโตๆเลยนะคะ คือมีเงื่อนไขสำคัญมากๆว่าองค์กรแล้วก็สังคมโดยรวมเนี่ยต้องลงทุนอย่างจริงจังเลยค่ะ ในการสนับสนุนให้พนักงานหรือคนทำงานเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปทำงานอื่นที่มีมูลค่าสูงกว่าเดิมได้ หรือว่าต้องพัฒนาทักษะใหม่ๆ ให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง
อ๋อ ต้องมีการ reskill upskill ครั้งใหญ่
ใช่ค่ะ ไม่อย่างนั้นศักยภาพที่เราพูดถึงเนี่ยก็อาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้ อันนี้คือความท้าทายใหญ่มากๆค่ะ
มีอีกประเด็นในรายงานที่ผมอ่านแล้ว เอ๊ะนิดหน่อย คือเขาบอกว่า งานที่ต้องการทักษะสูงๆ ค่าตอบแทนแพงๆ ต้องเรียนจบสูงๆ เนี่ย กลับเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงด้วยระบบอัตโนมัติจาก Gen AI มากที่สุด อันนี้ผมแปลกใจนิดหน่อยทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ มันต่างจากเทคโนโลยีก่อนๆไหม
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ แล้วก็ใช่ค่ะ มันต่างจากคลื่นเทคโนโลยีอัตโนมัติในอดีตพอสมควรเลย
ต่างยังไงครับ
คือระบบอัตโนมัติยุคก่อนๆเนี่ยมักจะกระทบงานที่เป็น routine ซ้ำๆหรืองานที่ใช้แรงงานเป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พวกงานในโรงงานอะไรแบบนั้น
ค่ะ
แต่ว่า Gen AI เนี่ยด้วยความที่มันเก่งเรื่องภาษา มีความรู้กว้างขวาง มันเลยเข้ามาช่วยเสริมหรือบางทีก็ทดแทนส่วนที่เป็นเอ่องานสมองหรืองานความรู้ได้ดีขึ้นมากค่ะ
อ๋อ มันเก่งเรื่องคิดเรื่องภาษามากขึ้น
ใช่ค่ะทำให้กลุ่มงานทักษะสูงๆ ที่เมื่อก่อนอาจจะดูปลอดภัยเนี่ย ตอนนี้อยู่ในข่ายที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้มากกว่าในอดีตแล้วค่ะ
อืม พอฟังแบบนี้แล้วภาพรวมมันก็คือ Generative AI ไม่ใช่แค่ของเล่นใหม่หรือเทรนด์ชั่วคราวแล้วนะครับ แต่มันเป็นเหมือนพลังขับเคลื่อนสำคัญที่อาจจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มหาศาลจริง
ค่ะ ระดับล้านล้านดอลลาร์เลยทีเดียว
ให้ความรู้สูงสูงๆแถมยังเร่งให้การนำระบบอัตโนมัติมาใช้มันเร็วขึ้นไปอีก
ถูกต้องเลยค่ะ สรุปได้ดีมาก แต่ก็อย่างที่คุยกันค่ะ มันก็มาพร้อมกับความท้าทายและความเสี่ยงที่เราต้องจัดการอย่างระมัดระวังมาก ๆ เหมือนกัน
เช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็มีหลายเรื่องเลยค่ะ ทั้งเรื่องความถูกต้อง แม่นยำของข้อมูลที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมา ความเป็นส่วนตัวของข้อมูล อคติที่อาจจะแฝงอยู่ในโมเดล เอ ไอ หรือแม้แต่ประเด็นเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา พวกนี้เป็นเรื่องใหญ่หมดเลย
ครับครับ
และที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ก็คือการเตรียมความพร้อมของคนค่ะ การปรับตัวการพัฒนาทักษะของแรงงานให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลง อันนี้เป็นเรื่องที่เอ่อเร่งด่วนมาก แล้วก็สำคัญที่สุดเลยค่ะ
จริงครับ ฟังแล้วก็น่าคิดต่อยอดไปอีกนะครับว่า พอ Gen เอ ไอ มันส่งผลกระทบต่องานทักษะสูงได้มากกว่าเทคโนโลยีก่อนๆแบบนี้เนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นสัญญาณให้เราต้องกลับมาทบทวนเรื่องคุณค่าของการศึกษาในรูปแบบเดิมๆหรือเปล่า
อืม น่าสนใจค่ะ ทบทวนยังไงคะ
คือการศึกษาที่เน้นให้ความรู้แบบสำเร็จรูปเป็นหลัก เทียบกับเอ่อความสำคัญของการสร้างทักษะที่มันยืดหยุ่น ปรับตัวได้เร็ว แล้วก็การปลูกฝังเรื่องการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตเนี่ย บางทีอย่างหลังอาจจะกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ๆสำหรับอนาคตของการทำงานในยุค เอ ไอ ก็ได้นะครับ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากจริง ๆ ค่ะ ทักษะการเรียนรู้และปรับตัวอาจจะสำคัญกว่าความรู้ที่ตายตัวแล้วในอนาคตนะคะ